เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ diamonddottv กันอีกเช่นเคยนะฮะท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะฮะท่านผู้ชม พี่ ผมจำได้ว่าพี่เคยเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด แต่พี่ยังเล่นยังไม่จบเลยนี่ แล้วทำไมพี่เริ่มต้นใหม่อีกแล้วเนี่ย นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ผมก็กำลังจะมาบอกเหตุผลตอนนี้แหละ ก็มันมีหลายปัจจัยเล็กๆ น้อยๆนะฮะท่านผู้ชม ผมได้ทำการ <laughs> รีวินโดว์ใหม่นะ ก็คือข้อมูล เกี่ยวกับเซิร์ฟที่แล้วหรือข้อมูลอะไรทุกอย่างในคอมของผมเนี่ย มันก็คือแบบมันก็หายไปหมดเลยนะ แล้วผมก็ไม่ได้สำรองไฟล์อะไรพวกนี้ไว้ด้วย เข้าใจไหมนั่นแหละ ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องมาเล่น Minecraft เริ่มต้นใหม่ทุกครั้งนะฮะท่านผู้ชม นั่นก็เป็นเหตุผลตรงนี้แหละ ทุกครั้งที่เราเริ่มต้นใหม่นะท่านผู้ชม มันก็จะทำให้เรานั้นนะ เก่งขึ้นเรื่อยๆนะ มันก็เป็นการฝึกให้เรานั้นนะ ทำอะไรให้มันแบบ มันเป็นการฝึกให้เรารู้ว่า ทุกชีวิตของเราเนี่ย ถึงแม้จะเจอปัญหานะฮะ แต่สุดท้ายมันก็มีทางแก้ไขปัญหานั้นได้อยู่ดีนะท่านผู้ชม ยังไง คำคมอะไรกูก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย โอ้ท่านผู้ชม ดูนั่นสิ ว้าว ตอนนี้ผมก็เจอ หมู่บ้านวิลเลจเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชม เป็นอะไรที่โชคดีเห็นไหมผมบอกแล้ว ถึงแม้เราจะเจอปัญหา แต่สุดท้ายปัญหานั้นมักจะมีทางออกเสมอนะฮะท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านแล้ว โอ้ ตรงนี้ก็ยังมี ลุงคนหนึ่งนะฮะ เราต้องเข้าไปทักทายลุงเขาก่อนสวัสดีครับลุง
อ่ะ อะอะไรวะ
พอดีผมอยากถามว่า
อ่ะถามอะไร
เฮ้ยลุง
อะไร
ฟังผมก่อน
ก็ฟังอยู่เนี่ย
พอดีผมอยากจะถามว่า
อ่ะ
ทำไมชีวิตของคนเรานั้นถึงต้อง
อืม
ประสบปัญหาแบบนี้ทุกครั้งเลยครับ
อืม ก็เอา
อ๋อโอเคลุงผมไม่ถามคุณหรอก
เดี๋ยวกูยังไม่ได้ตอบมึงเลย
ผมว่าน่าจะเข้าไปค้นบ้านหลังนี้ดีกว่า เพราะว่าดูจากสภาพบ้านแล้วมันดูแบบ มันมีอะไรแปลกๆให้น่าค้นนะ โอ้มีหีบนะ เฮ้ยมีเบ็ดตกปลาด้วย เอาหมด ทุกอย่างนะ ไม่สน ในที่สุดเราก็ได้เบ็ดตกปลาแล้ว อัศจรรย์มากเลยไหนดูหน่อยสิบ้านเองมีอะไร เอาหมดนะ ชื่อต้นโอ๊กต้นหาอะไรเก็บหมดอะ โอเค ตอนนี้ก็เราก็มีเบ็ดตกปลาแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้เขายังแบบ ขาดสารอาหารอยู่นะถึงแม้ว่า หมู่บ้านมันจะดูแบบกว้างใหญ่นะฮะ แต่ดูจากสภาพแวดล้อมรอบๆแล้วเนี่ย เหมือนเขายังจะขาด สิ่งที่เรียกว่า เนื้อนะฮะ เขาต้องการกินเนื้ออีกมากมายเลย โอเค เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะไปหาแหล่งน้ำเพื่อตกปลามา ให้ครอบครัวดีกว่า เพื่อที่หมู่บ้านของเรานั้นจะได้เจริญพันธุ์นะเอ้ย ไม่ใช่เจริญ <laughs> เจริญก้าวหน้านะ โอเค ซึ่งผมจะตกปลาอยู่แถวนี้ก็แล้วกัน วิวที่นี่ช่างสวยงามเหลือเกิน เฮ้ย ผมว่าผมน่าจะตกปลาตรงนี้อีกสักพักนะ ผมว่าผมน่าจะต้อง นอนรอก่อน โอ้โหตกปลามา กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยปลาติด เอ้ยได้ธนู What โอ้ <laughs> พลังยิง4ยิงกระเด็น2โอ้ยโอเคท่านผู้ชม What the fuck อันนี้อะไรเนี่ย อ้าว What ก็กูอยากอ่านอ่ะเอาโยนทิ้งแม่ง แล้วนี่อะไรมึงเนี่ย โอ้ย เอาเป็นว่าเราเดินเข้าหมู่บ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยดีกว่า เอาเป็นว่าเราได้เหล็กฟรีนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้นะมันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยนี่เจ้าหนู ใช่ ฉันเรียกแกนั่นแหละ ฉันมีชุดเกราะเก่าๆจะเอามาขายให้กับนายนะฉันขายในราคาถูก
รอลุงไหน What the fuck
เป็นไงเป็นไง
เหล็ก แลกชุดเกราะฟรีๆแบบนี้เลยอ่ะ
เอาเปล่า
และทำไมไอ้นี่แปลกประหลาดกว่าคนอื่นวะเนี่ย
อ๋อลุงหิวข้าวนะ
บ้า
สนใจเราสนใจเรา
โอเคในเมื่อลุงจะขายให้ผมแบบนี้ ผมก็จะทำ แบบไม่เกรงใจให้กับลุงก็แล้วกัน <laughs> Jesus โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้ ชุดเกราะที่เทพที่สุดในเกมแล้วนะ <laughs> แล้วนี่อะไรเนี่ยเอ้ยจำได้ว่าเมื่อก่อนมันไม่มีนี่ โอ้แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีหนังสืออันนี้แต่ดูเวลของผมผมก็น่าจะตีบวกไม่ได้อยู่ดีนะท่านผู้ชม
โอ้
ฮะ
กำลังเศร้าอยู่กับอะไรอยู่เหรอเจ้าหนู รู้ไหม ต้นไม้ต้นนั้นน่ะ มันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เลยเนาะใครๆที่ไปขอเนี่ย มักจะได้สิ่งที่ตัวเองปรารถนาทั้งนั้นเลยทำไมไม่ลองไปขอดูล่ะเผื่อเจ้าจะได้สิ่งที่เจ้าปรารถนาก็ได้นะ
อะไรนั่นลุง ให้ผมไปกราบไหว้ต้นไม้ต้นนั้นนั่นเหรอ ผมจะได้สิ่งที่ผมปรารถนางั้นเหรอจริงไม่จริงไม่รู้นะ <laughs> โอเค มันหมายถึงต้นไม้ต้นนี้หรือเปล่าวะเนี่ย งั้นก็ ผมขอ1เวล ไม่ใช่ <laughs> ผมขอเวล9999999ในเกมเลยอะ ฮะ มันจะเป็นจริงได้ยังไง แสงอะไรวะเนี่ย โอ้ย แสง โอ้กูนึกว่าระเบิดแฟลชไอ้ห่า โอ้ โอ้มันคือเรื่องจริงเหรอเนี่ยโอ้อะไรครับเนี่ยเริ่มมาก็อยู่ได้ดีก็กลายเป็นไอเทพเฉยเลยนะฮะท่านผู้ชมผมก็งงกับตัวเองนะ เอา ไม่นะลุงดาบของผมไม่สามารถ enchant ได้
โอ้โหเหมือนเจ้าจะเจอปัญหาอีกแล้วสินะ งั้นก็โยนของพวกนั้นมาเลย เดี๋ยวฉันจะเอาไป enchant ให้
อ่ะ โอเค หลังจากที่ลุงเขากำลังจะทำการ enchant ให้ผมนะผมก็จะ enchant อย่างอื่นก่อนแล้วกันตอนนี้ผมก็ได้ทำการตีบวก พวกชุดเกราะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ้ยเอาหายไปเลยไม่เป็นไรเพราะ ลุง ผมจำได้ว่าผมให้ดาบลุงไปตีบวกแต่ทำไม มันมี pickaxe เพิ่มเข้ามานี่
โอ้ มันคือของเก่านะฉันไม่รู้วิธีใช้มันนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ขอบคุณมากครับลุงผมจะมาตอบแทนบุญคุณให้กับลุงอย่างแน่นอนเลยครับ
โอเค โอเค ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเค โอ้ลุงเขาใจดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชม แหมอะไรจะใจดีขนาดนั้น โอเคฮะท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็พร้อมลงถ้ำแล้วนะแล้วก็ผมก็เอาของไปเก็บไว้ที่บ้านเป็นบางส่วนแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ้ย เอ้ยอย่า โอ้ผมจิบหายแล้วท่านผู้ชม <laughs> ผมลืมเอาอันนั้นมา โอ้ลืมเอา pickaxe มานะฮะ โอ้ ตายตายตาย ราคานี้ผมจะ ขึ้นไปที่นี่แบบยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ผมว่าน่าจะต้องใช้เวลาขุดกว่าจะไปถึงบนนู้นนานเลยนะท่านผู้ชม ไม่น่าเลย เก็บของหมดจนลืมไปว่ามันจะเจอเหตุการณ์ What? โอเคท่านผู้ชมอยู่ดีๆผมก็ได้ pickaxe แบบปริศนาขึ้นมานะฮะ ก็ถือว่าโชคดี <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขุดขึ้นไปก่อน โอ้โหแม่งลึกชิบหายเลยถึงไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ถึงแล้ว นี่เหรอ Ender Dragon น่ะ เก่งเจ๋งแค่ไหนวะ ถึงปลายยอดแล้วไอ้นายจ๋า ใครให้มึงฮิวฮะใครให้มึงฮิว ไม่ฮิว ไม่ฮิวอะไรทั้งนั้นแหละ โอเค ได้
โอเคท่านผู้ชม เมื่อมันยิงกระสุนมาเราก็หลบกลับไปยิง สวน
ดับนี่ไม่สามารถทำอะไรมันได้ด้วยการยิงธนูแล้ว โอเค
มันใกล้ตายแล้วท่านผู้ชมใกล้ตายแล้ว
มา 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 มาดิ มาดิ เอา เออ โอ้ เก็บลูกยางอร่อยอร่อยอร่อย ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะเนี่ย <laughs> ชึบเอา หายไปไหนแล้ว เอา ไข่อ๋อไข่อยู่นี่ โอเค ไหนก็เป็นแบบนี้ รู้ละผมเอาทอดมาหนึ่งอันมาทำไม พอดีเลย <laughs> โอ้ อ้ายจบเกม นั่นแหละตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละก็ถือว่า EP Part 1 2 3 ที่ผมเคยสัญญาไว้ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่เสียสละเวลาอันมีค่าอันน้อยนิดแล้วก็ค่า Wi-Fi อีกเล็กน้อยนะฮะเพื่อมาดูคลิปบ้าๆบอๆของผมนะคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นก็รอติดตามกันได้เลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็กลับมาทำคลิปเหมือนปกติแล้วนะก็จะลงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ตามปกติแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอเคสำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็ขอมาตั้นนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่คอยติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไป